ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์นะครับนะประจำ นะครับวันจันทร์ที่8กันยายนนะครับไปจนถึงวันที่14นะครับวันอาทิตย์นะครับกันยายนพุทธศักราช2568นะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับในช่วงวีคนี้คุณจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับนะก็ปรากฏว่าคุณจะโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับนะชาวราศีมีนนะครับคุณจะมีดาวการงานของคุณเนี่ย คือดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ยนะครับไปสถิตนะครับอยู่ในราศีเมถุนได้ตำแหน่งมากมายได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะเป็นเกณฑ์แห่งความรู้ความสามารถที่รู้ลึกรู้จริงหอมหวนน่ะประมาณเป็นเกณฑ์ดอกบัวไปอยู่ที่ไหนก็จะมีคนแบบโอ้โหชอบพอคุณรักใคร่นะครับอะไรเต็มที่อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วยังได้เกณฑ์พิเศษของชาวอัมพุเกณฑ์อัมพุก็คือเป็นเกณฑ์สัตว์น้ำนะครับก็คือนะฮะชาวราศีมีนเนี่ยเป็นเกณฑ์สัตว์น้ำถ้ามีดาวพฤหัสอยู่ในภพที่4เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ นะทีนี้ดาวพฤหัสของคุณเนี่ยโดดเด่นมากตรงนี้นะครับก็เรื่องของการงานคุณจะได้รับความไว้วางใจให้ปฏิบัติหน้าที่นะครับที่ยิ่งใหญ่ นะในช่วงของวีคนี้นะครับอยู่ที่ว่าตัวคุณเองมีศักยภาพมากน้อยขนาดไหนถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถนะครับเข้าไปหาหัวหน้าคุยเรื่องอะไรยังไงเขาว่ากันไปคุณจะได้รับการผลักดันสนับสนุนเขาจะเอ็นดูเขาจะรักใคร่เขาจะชอบด้วยความที่ดาวพฤหัสเนี่ย นะครับท่านอยู่ของท่านองค์เดียวนะครับแบบเต็มๆนะครับรับพลังเต็มๆนะครับก็เลยจะส่งผลให้คุณเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จนะครับในวิถีชีวิตได้แบบโดยง่ายนะครับนะอันนี้ก็ยินดีด้วยคนตกงานมีเกณฑ์ได้งานนะครับคนคิดหวังโครงการโปรเจกต์หรืออยากจะทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนสนับสนุนมีคนพร้อมที่จะผลักดันช่วยเหลือคุณเกี่ยวเรื่องของการงานคนตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะครับมีความขยันขันแข็งเกี่ยวเรื่องของการงานมีความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวเรื่องของการงานอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่องค์พ่อจะแนะนำเรื่องของการงานคุณอย่างไรให้ปังปุริเยเปปุริยังกันเลยทีเดียวนะครับนะฮะได้ไพ่นะครับ2 3นะครับโอ้โห คู่นี้เป็นคู่นะในวิชาโหรเขาเรียกคู่เสน่หาหรือเขาเรียกคู่ชู้นะครับนะก็คือเป็นคู่ที่แบบว่านะมาแรงแซงโค้งลองคิดถึงสภาพเขาว่าคู่ชู้นะเขาเป็นคู่กันอยู่แล้วเลยจะเป็นชู้เขาได้เนี่ยก็แสดงว่าเราจะต้องมาแรงแซงทางโค้งเราจะต้องแบบนะครับมีความสามารถแบบสูงจริงๆนะครับดาวจันทร์มาจากไหนดาวจันทร์ท่านมาจากเจ้าเรือนปุตตะนะครับคุณจะประสบผลสำเร็จเนี่ยคุณจะต้องปกครองบุตรบริวารลูกน้องให้ดีนะครับนะงานเนี่ยนะครับ เราก็ต้องแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันของฟรีไม่มีในโลกนะครับเว้นแต่ว่าคนหน้ามืดตามัวนะตามหลักแล้วมันต้องเสมอภาคคุณจะใช้งานลูกน้องเพื่อให้เขาช่วยงานเพื่อให้คุณเนี่ยได้เงินหรือได้ผลงานเนี่ยนะครับคุณจะต้องมีการใส่ใจด้วยความที่ดาวจันทร์เป็นดาวห่วงใยเป็นดาวความรู้สึกและดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ เป็นดาวความสำเร็จของคุณนะครับนะซึ่งมาจากราศีเมษแล้วก็มาจากราศีพิจิกนะครับดาวอังคารเป็นดาวขยันเป็นดาวกล้าเป็นดาวเข้าหานั่นก็หมายความว่าคุณจะใช้ลูกน้องเกี่ยวเรื่องของการงานคุณต้องพูดให้ชัดเจนทำดีให้รางวัลทำไม่ดีก็ต้องลงโทษนะครับนะแล้วก็มีแรงจูงใจทำให้เขามีแรงฮึกเหิมนะครับทำบางสิ่งบางอย่างนะครับสำหรับอาชีพที่ต้องการลูกน้องทำผลงานเนี่ยคุณจะต้องมีแรงจูงใจนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่ได้มาสายงานนี้ไม่ได้มาระบบนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ การเงินบริหารการเงินการลงทุนการ เล่นหุ้นหรือการ อะไรทำให้มันออกดอกเงินงอกเงยอันนั้นมันอีกส่วนหนึ่งนะครับนะแต่ตรงนี้การที่คุณได้ไพ่เนี่ย2-3เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าคุณจะต้องนะครับนะมีการบริหารจัดการเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องคุณจะทำให้คุณเนี่ยประสบผลสำเร็จเรื่องของนะครับการงานแบบปังปุริเยเปปุริยังเลยนะหนึ่งในความสำเร็จคุณต้องคุมคนให้ได้ นะถ้าคุณคุมคนไม่ได้ ผลงานคุณก็จะไม่ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงของวีคนี้ดาวส่งเสริมโดดเด่นให้คุณแล้วนะครับคุณพยายามไปนั่งในใจของลูกน้องคุณให้ได้นะครับแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานอย่างดีเยี่ยมนั่นเองนะครับเอาละขอให้โชคดีครับ